พี่ฮังเดี๋ยวเจอกันถ้าสมมติถ้ามีโอกาส
ไปแล้วนะไป
เจอนี่นะพี่ เจอ meeting นะพี่เจอ meeting แล้วพี่ฮังแล้ว meeting พี่ไปไหมน่ะแล้วนอนกับใครพี่
จริงเหรอ ไปเที่ยวกันเฉยๆไม่ใช่เหรองานผูอะ
นั่นแหละมันก็เหมือน meeting แหละพี่แล้วไม่แล้วไปแล้วพี่จะนอนกับใครอ่ะใช่ไม่แล้วตอนเมาผมไม่เอาเลยแล้วขับรถไม่เอาเลยอย่าง
เองก็คงเอาอะไรไม่ได้หรอกเองก็คงสลบอ่ะ
ไม่พี่แต่เอาได้อยู่อิ่มแล้วกินต่อ
แล้วพี่ฮังห้อยพาไหมผมดูพาเป็นนะ
ออกลายอะไรอ่ะ
เองบอกเองไม่ชอบกู
พี่เหลี่ยมพาตรงไหน
พาล่อง
ชอบห้ามตอนเราทำถูกครับถูก แต่ตอนโดนคือกรีดร้องเลย <coughs> ปกติครับปกติ มันแค่บางคนครับแค่บางคน
แหนมมาโซนแหนม มาดีมาดีมาดี
แค่บางคน
ไปด้วยไปด้วย
ไปหาเล่นที่7 เดือน 8เดือนเราหาดิ
แค่บางคนมากกว่าวะ ไม่ใช่ทุกคนหรอก
ไอเอาไอปอนเข้าแก๊งหน่อยดิมีใครคนเอาเข้าได้บ้างวะ
ลุยลุย
กูเนี่ยสีเขียว
ใช่เหรองั้นโยดีๆเอาดีๆเพื่อน
กูเล่น
แค่บางคนนะแค่บางคน บางคนเขาก็แบบ ผมก็เข้าใจนะ กลัวแบบแก๊งภาพแก๊งออกมาแย่มั้ง
พี่นัดอยู่ปะวะ
แต่ถึงเราไม่ทำอะไรแม่งก็ทุกๆวันนี้ก็แย่อยู่แล้วครับ ปอนเอ็กใช่ครับใช่ ไอปอนมันจะเข้า มันแทนพี่เวทครับพี่เวท
คิดถึงอีดิทมันนั้นมาที่แบบตะโกนเขามา ไอตอรี่การดีเพชรมึงไม่ลั่นให้กูเลยเว้ย
ใช่ครับใช่
กูอยู่ตัวฝั่งอินพีเพื่อนกูจะลั่นยังไงอ่ะ
อะไรนะ
ปักคนแรกไอ้กูปักคนสองอ่ะจะลั่นยังไงเพื่อน
ใช่
ถ้าคนดูที่ดูจริงๆจะรู้อยู่ว่าเขาพูดอะไรบ้างเขาพูดทำนองไหนอ่ะ
แต่มันมีช็อตหนึ่งที่
ไม่มีใครหรอกครับอยู่ดีๆไปทำนิสัยไม่ดีทำตัวแบบอย่างนั้นใส่เขาอะเชื่อผมดิ เขาต้องทำอะไรมาแบบสักอย่างอะ
แล้วตอนนี้ปืน
แต่แบบคนดูอาจจะไม่รู้บางคนดูบางคนก็เขาก็ไม่รู้ไงว่าเขามาทำอะไรให้มึง หมายถึงคนดูที่แบบดูเราตลอดอะ เขาน่าจะรู้อยู่
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เองก็บอกเขาว่า
จับแต่
ไม่ได้จะมีเพิ่มนะแต่แค่พามาให้รู้
ดีครับพี่เลิฟสวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวตอนสำหรับกูนะเคน อันนี้เรื่องจริงนะกูต้องรอไปถึง
เลขสาม
แว่นหลก
ยังไงขวดไหม
มันยาวอ่ะ
พูดเลยนะ บวกกับภาระข้างนอกที่มันหนักอึ้ง
โอ้ยถ้าพูด ไปเรื่อย แต่ตอนนี้เราจูเน่ไปไหน
เนี่ยไอ้เหี้ยเคนก็เหมือนกันนะไอ้ทำไมไอ้เคนมันไม่เห็นจะต้องพักแก๊งเลยเนี่ยไอ้เคนมันไม่เห็นพักเลย
เออจริงจริงจริงใช่ใช่ใช่
จริงนะเคน
จริงนะอะไรพี่อ่ะพี่เคนไม่เห็นออกเลย
ไอเคนไปซื้อแบ็คโฟวัตเนี่ย
เออ
กูจะเล่นกันวันนี้นะแต่ว่าคนเต็มแล้วนะเคนบอกให้
อะไรกูซื้อมาแล้วมึงเป็นอะไร
มึงฟังกูนะมีกูไอทีพี่ฮังแล้วก็ไอบีทู
กูซื้อมาแล้วกูซื้อแต่เมื่อวานแล้ว
มึงก็ต้องรอคิวต่อไปไงเพื่อน
เรื่องของมึงเหอะไอ้เหี้ยกูขายกูเหี้ยเดี๋ยวกู refund ทิ้งละ
ไม่กูพูดเป็นไรเนี่ย
มัน refund ไม่ได้นะพี่ใน stream มัน refund ไม่ได้
พี่ฮันจะไป
refund ได้
อเจ้า
ไม่ได้
กูไปนั่งดูในติ๊กกูไปนั่งดู
พี่ฮันจะไปเล่นอเจ้าเหรอ
ใช่จะไปเป็นอเจ้า
แล้วพี่เล่นอเจ้าเสร็จพี่ไปโลสเปา
ไอ้ถ้าไม่ชอบ
มีข้าวอีกลูก
ไปควบ
บอมเบอร์
ไม่แล้วสรุปพวกมึงแบบมึงจะเล่นจริงไหมเนี่ยเรื่อง
นั่นจริง
เออนั่นเดี๋ยวกูโหลดให้มันเต็ม
กูไปแล้วนะไอ้เคน
อะไรนะ
พี่เคน PUBG วะ
ไอ้เคนแต่เดี๋ยวกูไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปเชียงใหม่
ไปทำอะไรอ๋อไปหาพี่ฮังแล้วนะ
ไม่เอาดีๆไม่คือกูอยากเล่น
ไปเล่นเกมเนี่ยไปดิ
แบ็คโฟบัตเป็นมึงขอโหลดก่อน
เล่นซื้อมาเดี๋ยวกูโหลดแป๊บนึง
เอองั้นตอมอให้มันออกให้หมดเลยเจอเทียสก็ได้
เอ
เจอเทียสเลยแม่ตอม
พี่ฮังเดี๋ยวเจอกันถ้าสมมติถ้ามีโอกาส
ไปแล้วนะไปแล้ว
เจอนี่นะพี่เจอ meeting นะพี่
ใช่ครับ
โอเคพี่ อะไร เป็นไร
ทำไมพวกมึงไม่ตอมอไอเคนมึงตอมอสิ ไม่มึงจะตอมอ
เจอ meeting แล้วพี่ฮังแล้ว meeting พี่ไปไหมเนี่ยแล้วนอนกับใครพี่
จริงเหรอ ไปเที่ยวกันเฉยๆไม่ใช่เหรองานผูกอ่ะ
นั่นแหละมันก็เหมือน meeting แหละพี่แล้วไม่แล้วไปแล้วพี่จะนอนกับใครอ่ะ
ใช่ก็ทำแก๊งมีแต่ผู้ชายเดี๋ยวดูอีกทีนึง
นอนได้พี่นอนได้ ยังไงก็อยู่ในแก๊งเดียวกันพี่
แล้วเองเอาเมียเองไปปะ
ไม่พี่ไม่
คืออะไร
ก็ไม่อะพี่ ไปเที่ยวที่ไหนใครก็เอาไป
เอาแล้วในแก๊งมีใครเอาพาเมียไปปะ
ไม่รู้น่าจะมีใคร เอาหญิงไปด้วยหรอมั้ง
น่าจะมีไอมอสละหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะผมไปกะถ้าไม่คือถ้าผมไปจริงๆผมไปเมาเละอ่ะถามไอ้ว่าเล่นดิผมไปทุกงานเมาเละอย่างเดียว
เมาใช่หรอแล้วตอนกลับเองกลับไหมอ่ะ
อะไรจ๊ะ
<coughs> เดี๋ยวต้องดูก่อนพี่ว่า จะขับรถไปหรือขอติดไปแต่ส่วนใหญ่ไองานพวกนี้ผมไม่ค่อยขับรถไปหรอกผมไปกะแบบทิ้งตัว ขับไม่ไหวเว้ยตอนผมเมาอ่ะ เพราะว่าเมามันไม่ใช่เมาแบบว่าแบบ เมาปกติเมาแบบเมาไม่รู้เรื่องเมาแบบเมา แบบเมาแป้อะพี่
อ่ะเข้าใจ
นั่นแหละ
ไปทั้งทีก็เต็มที่ของเองอะถูกป่ะ
ใช่ไม่แล้วตอนเมาผมไม่เอาเลยแล้วขับรถไม่เอาเลยอย่าง
เออเองก็คงเอาอะไรไม่ได้หรอกเองก็คงสลบอะ
ไม่พี่แต่เอาได้อยู่
เอาอะไร
เออเอาอะไร
เอากินอีกอะเอาอีกกินอีก
อะไรพี่ก็พะโล้ไปดิพี่เคน
ปัญญาอ่อนเพอเจอร์
เอาอะไร
กูไม่เคยมึงเป็นเลยเนี่ย
แหมไม่เคยอะไร
ไปมันก็คือต้องกินอย่างเดียวเว้ยกิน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 แล้วก็กินกินกิน
อิ่มเสร็จอะมันต้องทำอะไรอะ
อิ่มแล้วกินต่อ
แล้วพี่ฮังห้อยพาไหมผมดูพาเป็นนะ
ออกลายอะไรอะ
เองบอกเองไม่ชอบดู
พี่เหลี่ยมพาตรงไหน
พะล่อง
อุ้ย
เอ้าผู้หญิงเขาใส่พะล่องใช่ไหมพี่ฮัง
ไม่แล้วพี่ฮังจะใส่ชุดอะไรไปอะ
โอ้โห
ก็คืออะไร
เป็นแต่คนหิวไอ้เหี้ย
ใส่เสื้อแขนยาวเกงแขนยาว
โอ้โหทำไมจะใส่อะไรมิดชิดขนาดนั้นนะพี่เอ้ย
ใส่หมวก
พี่อย่าไปแต่งมิดชิดเอาจริงไปน่าจะมีสระนงสระน้ำนะพี่
เอองั้นเดี๋ยวพี่หารถไปมีเดิมพันใช่ปะ
ก็ดูแต่ละคนว่ะพวกเองนี่
มีไหมพี่แบบมันน่าจะมีนะ
ไม่มีมาอยู่บ้าน
สระน้ำอะพี่มันก็ต้องเล่นนงเล่นน้ำปกติ
เองก็ไปลงกับสาวใครเขาลงกับคนในแก๊งกันเองก็ต้องไปลงกับ
ไอเคนแบ็คโฟบัตไป
สาวอะไรพี่มันไม่
เองไม่รู้หรอเวลามี meeting อ่ะเขาจะต้องมี PR ถูกปะ
เออ PR เนี่ยผมบอกให้
ต้องมีอยู่แล้ว
ผมเอา5 คนอะ เขาไม่แย่เขาไม่แย่เขาอยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจะไปแยกทำไม ปกติไป meeting แก๊งเขาไม่แยกกันครับถ้าเป็นคนในแก๊งถือต่อเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่แยก แต่อาจจะแยกห้องนอนเฉยๆแต่ไม่ได้แยกอยู่ว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับแต่แค่แบบ จะแทงอะไรสภาพไม่แยก แยกห้องนอนครับแต่หมายถึงว่าหมายถึงไม่แยกกันเที่ยวอ่ะเข้าใจ feel ไหมหมายถึงก็คนละห้องผู้หญิงก็ส่วนผู้หญิงอะไรเงี้ย ถ้าแฟนก็นอนด้วยกันอะไรแบบนั้น meeting แก๊งเป็นอย่างนี้ทุกแก๊งครับ
Connected. Sound muted. Channel switched. Sound resumed.
เต๋าเออเต๋าไงอะเต๋า
ส่งเลขบัญชีมา
ไม่ใช่เต๋าไม่
ซื้อกัน
อ่างานพูเนี่ยเต๋า
เออ
เต๋าไม่ได้เอาเมียไปใช่ไหมพูดกูชื่นใจ
คุยอยู่
โอ้เฮียลำบากใจเลยคุยอยู่คำนี้
คุยอยู่แล้วจะได้ไปหรือไม่ได้ไปด้วย
เอาแล้วไงทางนั้นอ่ะเต๋าเว้ย
คือมันก็ได้ไปแหละแต่
ไม่แล้วพวกไม่แล้วก็พวกกาเฟมิน่าไปกันเยอะด้วยนะ
ใช่เหรอ
เออ <laughs> พวกเฟมิน่าไปเยอะนะ
ดี
เออ ไปแบบ meeting GC อ่ะ ห้องมี30ห้องเลือกคนละห้องอะไรเงี้ย
เขามีผมมีผัว
ร้านรูปไหน ร้านแฟนผมครับสวยสุด
เนี่ย คนดูรู้ไหมตอนที่ผมไป meeting GC ใช่ไหม ไอทีมีกี่ห้องวะ ไอที
ฮะ
ตอนนั้นที่เราไปกันมีกี่ห้องวะ30ปะ
จริงจริงไม่ได้ไปด้วยรอบนั้นนะ
โอ้โหแบบ
ว่ารอบนั้นกูติดงานกูเลยไม่ได้ไป แต่รอบเนี้ยแหละ
คนดูคิดดูดิไอ้เฮียมันดีขนาดที่แบบว่า สมมุติใช่ไหมบอสเหวงใช่ไหมเขาจองห้องพักเขาจอง บ้านเช่าให้เป็นแบบ เหมือนคล้ายๆเหมือนจองโรงแรมทั้งหมดอะใช่ไหม
ที่เกมจับรหัส
เขาก็จะเป็นแบบว่ามีให้เลือกมีห้องอ่ะสมมติเราเดินไปใช่ไหมเป็นเหมือนห้องแบบ
ชื่ออายาครับ
ห้องแบบ
แชท
ห้องต่อกันแบบ
เมียผมนอนอยู่
หน้าห้องอ่ะเปิดมาก็เจอหน้ากันเนี่ยมีประมาณ
คนนะ
โห20กว่าอยู่ครับ20กว่า
ไม่
คนที่มากับแฟนเขาก็นอนไปห้องนึงคนมากับเพื่อนก็สี่คนห้าคนอะไรเงี้ย
เนี่ย
โหแบบ meeting GC นี่แบบบอสจัดให้สุดทุกปีอะไม่ว่าจะเป็นงานบวชหรือเฮียได้ให้เต่านะ
ไม่แต่
บอสแกจัดแบบของจริงจัดอะ
กูไม่รู้ไงว่า รอบเนี้ยกูช่วงนี้กูน่าจะต้องทำตัวดีๆอ่ะน่าจะไม่ได้ออกไปไหน
อย่าไปยาวอ่ะอย่าไปยาว
ไม่ช่วงนี้ดิช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนมันจะไปจริง
ไอทีมึงมีเพื่อนในสติอ๋อเห็นละ
ไอ้เหี้ยแต่แบบแต่พูดตรงแล้วถ้าสมมติถ้า
ๆอะไร
ไม่แต่กูไม่รู้ว่าพี่ต่อเขาจัดยังไงเว้ยเขาอาจจะเป็นบ้านหรือยังไงกูก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าเป็นบอสอะเขาจะจัดแบบ
อยาก เองไม่ได้ว่ากูอยากไป
เหมือน feel แบบเช่าโรงแรมทั้งโรงแรมไปเลยแล้วก็ให้เรานอนเลยอะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเมียกูไปด้วยหรือเปล่ามึงมีเคไก่ดำนู่นไอ้ดำถ้าเมียไม่ไปมันก็ไม่ได้ไปนะ
โอ้ อะไรเพ้อเจ้อเนี่ยคนดูบอกว่าบ้านรวมถ้าบ้านรวมก็จะน่าเป็น feel เขาแยกห้องแหละแต่ห้องมันอาจจะไม่มีเยอะขนาดนั้นปะ ไม่ได้นอนพวกกลางบ้านอะ ห้องนอนสี่ห้าคน หนึ่งบ้าน40คน โหยังไง
ไปไหนมาวะ
ไม่รู้ว่าเห็นเขาไป
ไอทีขึ้นวะ
กูอ่ะไม่รู้ว่ากูจะได้เดี๋ยวกูเดี๋ยว
กูน่าจะได้ไป29 30อ่ะ
ใช่กูว่าเหมือนกันมาเดี๋ยวกูต้องถามก่อนเพราะว่าเขาไปกัน25เลยมั้งไปกันแบบเว้ยพวกพี่ต่อเขาไปกันอย่างนี้แล้วเขาไปทีเขาไปแบบก่อนงานเป็นอาทิตย์อะไปเมากันก่อนเลยอะแต่กูน่าจะได้ไป
เพราะว่ามีเรียนเหมือนกัน ใช่ ขึ้นอ่ะ แต่ไม่น่าได้ไปตั้งแต่25นะ
เหมือนกันเหมือนกันเพราะกูมีเรียนเหมือนกันนะ
ไม่สรุป meeting มีจริงเหรอ meeting มีจริงเหรอ
มีจริงเอ้าไม่ meeting ก็คืองานพลุนี่แหละเพื่อน
แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยเหลี่ยม
ส่งไปแล้ว
งานพลุนี่แหละ
ไม่มีจริง
หนึ่งห้องรวม 40มึงก็เอาผู้หญิง
แอดทีเนี่ย ดูดี
อะไรอะ มึงก็เอาผู้หญิงไอ้นะสักคนกันดิมึงเมาอะเนี่ยถูกครับถูกถูกเคนเอาพอลบไม่ครับไม่ไม่ไม่ พี่ต่อจัดพูลวิลล่า นั่นแหละแล้วห้องพูลวิลล่าก็น่าจะมีหลายห้องให้นอนอยู่ครับ
เหลี่ยมมึงส่งให้ใคร
แต่ถ้าไปกันเยอะผมไม่รู้ว่าบ้านมันต้องใหญ่ขนาดไหนอะดิ
เหลี่ยมจริงจังเหลี่ยม เหลี่ยมมึงได้ยินไหมเนี่ย
เดี๋ยวคือต้องรอดูอีกทีว่าแบบยังไง
เดี๋ยวละ
ไอ้เหลียวเขาไม่ได้ส่งให้มึงเพื่อนเลย มันหนีไปแล้วไอ้เรื่องมา เดี๋ยวต้องดูอีกที
เติมเกมแป๊บ เอ้ยแต่กูโด
กูว่ามันต้องมีสักคนแหละ
เขาช่องเหลี่ยมเลยวะ ไอเหลี่ยมให้กูโอนตรงหรือว่าให้ donate ก็แบบ มันอยู่ไหมเนี่ย
เมาใครจะรู้ถูกครับปกติอะ
ไม่แต่
ถ้าไป
แต่พูดจริง
อย่าลืมเด็ดถูกไปเรื่อยนะครับ
ช่วง
ไปเรื่อยเด็ดขาดไป
เออแต่มันจะไปกินบาร์บีคอนกันนะ ใช่ปะ
เอ้ยผมเอาว่านะ
มันจะไปกินบาร์บีคอนกันเนี่ยมันพุธเนี่ย
กี่โมงวะ
ไม่รู้แต่ถ้ากินบาร์บีคอนกูก็น่าจะกินได้แค่บาร์บีคอนไม่มีหลายต่อหลายต่อไม่ได้อะ ถ้าจะไป meeting อะกูต้องทำตัวดีๆอะ ไอ้กู
ปล่อยเลย
อะไร
อะไรเบิร์ด เออเดี๋ยว กี่โมงอะ
เมียน้อยกูยังไม่เคยเล่าให้เมียมึงฟังเลย
ไอ้นะ
เอ็นก็
เออเจอ ไอ้รักหลับก็ดีนะเผื่อกินอะไรรักหลับเลยครับไม่รักครับปลุกเลยผมปลุกเลยรักทำไมรักหลับเลย
ไอ้เคนแล้วเมียมึงไปปะ
ไม่ไป
อะไรนะ
ไม่ไปปกติกูเคยพาไปเหรอไม่ว่าจะคนไหนก็แล้วแต่
กดให้งี้ก็ชิวเลยดิ
กูไม่เคยพาไปมึงก็รู้นี่
ไม่ถ้างี้เคนจิก็ยิ้มหวานเลยดิ
เป็นอะไรเนี่ย
ใช่ปะล่ะ
เป็นอะไร ไม่
ยังอ่ะ
อะไรนะ
โดนนานยังอ่ะ
ไม่นานไม่นานสวัสดีสิก็สวัสดีครับเฮ้ยคิดถึงมากสวัสดีครับ พอโลไม่อยู่เคนดูมีความสุขไปเรื่อยนะครับไม่ใช่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนปกติครับถ้าไปอะนะ
จริงครับจริงครับ
ไปดูย้อนหลังคลิปเก่าอะไม่ผมรอหน้างานเนี่ยผมไม่อยากรู้อะไรแบบไม่อยากรู้อะไรเยอะ รอไปหน้างานมันมักจะว้าวเสมอ ไม่อยากรู้ก่อนนะ ว่า meeting ก่อนเป็นไง
แล้วถ้าเมียกูไปด้วยทำไงวะเนี่ย
ก็อยากให้ไปดิมึงจะให้ไปนะพี่อะ มึงก็รู้อยู่ไปแล้วเป็นยังไง ไม่ได้หรอกเฮียเขาไปนั่งงอใส่มึงอีกหมด feel นะเพื่อนบอกไว้ก่อน มึงก็รู้อยู่ เล่นอะไรอ่ะดิดแคทอะไรวะ เออก็ต้องผมก็อยากลองไปดูไง ไอเคนมองขาด <coughs> แต่มีดีเอ็มเพชรไปด้วยไงไม่รู้ว่าไปก็ปกติครับ ไปก็ไม่ใช่ไปยิงกันเท่าไหร่ ทำอะไรก็ต้องไว้หน้าพี่ตอนนิดนึงครับ
ไอ้เหี้ยมันในเกม
อะไร เออ ถูกไหมล่ะ OC ไม่มี AD ครับใช่ พี่ตอนจ้าง PR 10บวกอย่างต่ำๆก็น่าจะแบ่งๆกันหน่อยครับนะ3-4 คนกันอยู่ ใช่ไหมเต่าเพื่อน
ขอคนเด็ก
ฮะ
เดี๋ยว
ไอ้นะเต่า
อะไรนะ
ฮัลโหลมาละ
PR คนทีละคนเลยนี่เพื่อน ICOC แยกหน่อยขอบคุณดูใช่
ห่วยเอ้ยแม่ง stream ไปด้วยโหลดเกมไปด้วยแม่งโคตรช้าเลย
ไอซีโอตี
อะไรนะ
มึงโหลดเกมมันอยู่ปะ
ไอ้ยมึง
ไม่เห็นแยก
โหลดอยู่กูใกล้เสร็จแล้วกู90แล้ว80 90แล้ว
เฮ้ยทำไมกูโหลดนานจังวะ
ไม่เน็ตกู
สวิงกิ้งวงรวมไม่เห็นปกติอะปกติหมอเกตแคนมึงโดนหมอเกตเปิดแน่
เมื่อวานกูโหลดดอท
ไอเกต
เน็ตกูยังไม่ช้าขนาดนี้เลยนี่กูโหลดนานมาก
ไม่ปกติเน็ตปกติเน็ตมันต้องวิ่ง800-900อ่ะ
มึงวิ่งอยู่เท่าไหร่
80
กูวิ่งอยู่90
เออไม่ stream มันเอ๋อเว้ยเพราะว่ากูตอนกูโหลด